สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ทักทายสบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเมิดสุหม่องสุบอนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ช่างโรดกายังอยู่หม่องเก่าครับผม อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านี่ล่ะ โคกหนองนาคุณป้าพิศครับ มื้อนี้ช่างโรดสิพามาเบิ่งเพิ่นหยอดข้าวครับพี่น้อง เพิ่นใช้รถไถน้อยเด้ รถไถน้อยปั่นแต๊ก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 ไป บรรยากาศสิเป็นจั่งใดติดตามชมกันเลยครับ ได้จักไฮ่แล้ว
สิแล้วแล้วได้
เอ้า
ยังให้เดียวข้างบนก็แล้วแล้ว
สิแล้วเหรอ ห่วยก็แล้วไวแล้วว่าแท้
ชาวนาของแท้พันธุ์แท้เนาะ
โอ้ <laughs> พบพ้อกับเจ๊ไขครับ
<laughs> เนาะ
โอ้ เจ๊ไขคนสวยพุ่นน่ะ
มาฟัดข้าวให้เพิ่นหยอด
บ่
บ่ฟัดกะมีตั้งแต่อันนี้มีหยัง
คันบ่ผัดนี่มันมีข้าวลีบบ่
แม่นทั้งข้าวลีบทั้งเฟื่อฟางหญ้า
โอ
เราต้องเอาเม็ดเต็มๆมันอย่างเดียวมาหยอดมันจั่งลง
้
มันจะไปคาอยู่เครื่อง
บ่ โอ้
แม่เพิ่นบอกว่าย่างซอยแหน่ว่าซั่นย่างบ่ไหวแล้วเนาะ
<laughs> ลูกชายไปไสหมด
ลูกชายทำงานส่วนตัว
บ่
<laughs> ขับรถดินรถดำคือเก่า
<laughs> หมอเล่เด้ซั้น
เล่ไปตัดทุเรียนจันทน์
เอ้า ไปตัดทุเรียนเมืองจันทน์พู้นน่ะ
แม่น
โต โอ้ เราก็เป็นตาเมื่อยแท้เนาะ
อีกให้เดียวก็แล้วดอกบ่ค่ำดอก
บ่ สิเอาให้แล้วเลยบ่
ให้แล้วซะก่อนจั่งสิแล้วจั่งสิกลับ
ปาดโธ่
ฝนมันสิมานำล่ะเด้
โอ
บ่แล้วบ่ให้เมือมื้อนี้
้ ปาดโธ่ <laughs>
<laughs>
โอ้
ของแท้ของแท้
ของแท้เนาะ พุ่นน่ะครับ พุ่นน่ะ โอ
ย่างซอยแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า
้ พ่อใหญ่รัฐ
เมื่อยนะเบิดน้ำสามกระปุกอะ
น้ำคนหรือน้ำรถ
น้ำร้อน
<laughs> โอ้ ให้จั่งซี้เนาะ
มานี่มันก็ติด
โอ้ โอ้ เอาข้าวใส่นี่ โอ้ ใส่มันลง ใส่มันลงนี่บ่
ตั้งสายยางเลยล่ะ
โอ้ สี่ฮูเลย
เนี่ย
ปาดโธ่
ก่อเลยเป็นก่อ
เป็นกอเลย เออ โอ้ คักขนาดเนาะ ซื้อหลายปานใดเครื่องหยอดนี่หั่น
เครื่องหยอดตัวนี้สมัยนั้นเพิ่นซื้อเท่าไหร่ปะ
โอ้ ซื้อหลายปีแล้ว
ห่วยหลายปีแล้วเด้
โธ่
ตั้งแต่เขาเจ้าอั่นฮิตกันออกมาเพิ่นแล้ว
บ่
8,000หรือ4,000นี่ล่ะ
โอ้
หรือเท่าใดนี่ล่ะ
ถูกแท้เนาะ
ก็ได้โดนปีอยู่หั่น อ้ายน้องร่วมกันซื้อ
โอ
จ้ะ
้
ผู้นั้นเอาไปผู้นี้เอาไป
4,000 หรือ 8,000 นี่ล่ะติ
แม่นประมาณนั้น
ประมาณนี้ล่ะเนาะ โอ้หันบ่ค่อยได้หยอดบ่ซุปีหั่น
ก็หยอดตลอดหยอดซุปีหน้าทุ่งพู้นแต่ว่าอยู่พี้มีแต่ดำบ่หยอดอยู่พี้หั้น
โอ้หยอดซุปี บ่
มีปีนี้ล่ะลองหยอดเบิ่งดู
โอ้ปีนี้หั่นปีแรกที่หยอด
แม่นเพราะว่ามันเข้าสวนยางเด้มันบ่มีเวลามาเฮ็ดนำนา
โอ
สาม้ทุ่งเนาะ
ป๊าดโธ่คือเฮ็ดหลายแท้
ทุ่งพู้นแล้วก็เจ้าของหั้นก็แม่ใหญ่จ้อยกับแม่ยายพิษนี่เด้
อืม
หยอดก็เบิ่งให้เพิ่นเด้เพราะว่าลูกเพิ่นก็เบิ่งบ่ได้เป็นเนาะ
โอ้
สิเบิ่งไหวบ่นี่ทั้งอยู่บ้านทั้งอยู่นี่
อยู่บ้านพุ่นก็นั่นคือกัน
แม่นหยอดนี่แล้วนี่ก็เพื่อหยอดพุ่น
ป๊าดโธ่ จั่งแม่นหลายหม้องหยอดน้อ
หลายหม้องหยอดนี่จ้ะหยอดไปหลายๆหม้องมันจั่ง
<laughs> โอ้ เราสามารถปรับได้ว่าติ
แม่น
ปร
เราจะลงัส่ำใดก็ได้
บ โอ
ลงหลายกว่านี้ก็ได้
้ หลายกว่าหั้นก็ได้ว่าเถาะ
แม่น ลง 4-5 เมตรก็ได้
โอ้ คราวเดียวเด้อล่ะเนาะเราไถมานี่เนาะ
เอาสำภาพนี่
เออ โอ้นี่เนาะมันไหลลงหั้นเนาะ
เออ
แสดงว่าก็บ่เปลืองตัวซั้นเนาะข้าวก็เนาะ
บ่ปานใด
บ่เปลืองคือเราหว่านเนาะ พุ่นน่ะครับโอ
หยอดมันก็จะเป็นแถวบัดนี้
้
เป็นแถวไปทั้งร่อง
ข้าวหั้น
นี่เด้มันลง
ข้าวเป็นแถวไปเลย
4-5 เมตรไปนี่เด้
โอ้
มาเว้าอยู่มันลงอยู่บ่ ก็ลงตัวเพิ่นว่า
บ้า
โอ้ไปพร้อม
<laughs> แต่ว่าก่อนเราสิหยอดนี่เราต้องไถปั่นซะก่อนแม่นบ่
ก็มัน แม่น แม่นไถ
ปั่นให้มัน
แล้วก็ปั้นให้มันแตกแล้วเราจั่งคาดจั่งเฮ็ด
โอ
จั่งพร้อมหยอด
้คือเราหยอดนี่คือเราแล้วเลยแม่นบ่นี่
แล้วเลย
บ่ได้คาดบ่ได้หยังเลย
บ่คือจบ
เอ้าคือสำบายแท้
บัดนี้ เวลาอั่นฝนมามันก็จะแกบจะหยำเม็ดข้าวก็ขึ้น
อื
นาพ่อใหญ่จ้อยโอเคแล้วเด้
ม แม่นบ่
งามแล้วเป็นแถวงามล่ะ
เอ้าขึ้นแล้ว
แม่น
โอ
ก็ไปเบิ่ง้ตัวนั้นน่ะ
อื
มันแบบ
มคักคักคัก
งามบ่จบบ่ไปเบิ่งตัวนั้นล่ะเพราะว่าตัวนั้นหยอดก่อนหมู่ขึ้นแล้วงามแล้ว
อืม
ก็จะเป็นแถวไปคือเรานั่นล่ะ
โอ้คือเราดำนี่ล่ะติ
แถวนั้นคือเราขีดไปนี่ล่ะน่ะ
โอ
เด้ก็ตามวงกลม้มันที่เขาขีดน่ะ
เออ
เม็ดเขาก็จะลงตามนั้น
แสดงว่าใส่อั่น รถไถน้อยนี่ได้หมดทุกรุ่นแม่นบ่
แม่น
โอ้โอ้อยากได้เด้บัดนี้ <laughs> อืม โอ
เรียนไป เรื่อยจั่งซั้นล่ะ
้ อืม
ดำแล้วเด้อ
เออ
ฟังทางนี้คือบ่เห็นลงเนาะนี่
<laughs>
ใส่อันโซ่มันก็จะหมุนไปเรื่อย
อืม
มันถมพร้อมนะแบบนี้เราจะบ่
อื ม
เว้าง่ายๆว่าเครื่องหยอดนี่มัน ย่างไปเรื่อยคนบ่เห็นเม็ดมัน
เออ
บัดยามมันขึ้นบ่ได้จั่งเห็นบัดนี้รู้จักว่ามันขึ้นมันเกิด
<laughs> บัดมันขึ้นพู้นล่ะติ
มันก็งาม
โอ
ฮ้วยข้อยจนบ่ดีใจหั้นแหล้วบ่เห็นเม็ดข้าวเนาะ
้ เออ
เอามันลงอยู่บ่ก็ลงตั่วเพิ่นว่า
โอ๊ย มันแม่นบ่นี่ติ
เออคือคนขี้คร้านเฮ็ดนี่แหม แต่ว่าก็เห็นอยู่เม็ดมันหั่นเด้
เออ
เขาสิบ่ปรับเอาหลายแต่ว่าเจ้าของก็บอกว่าเอาเพื่อนกเพื่อหนูนำแน่
ข้าวหยังนี่หยอด
ข้าวเจ้ากลาง
เอ้าโอ้ข้าวเจ้า
เออเจ้เพิ่นใส่ข้าวเจ้าเพิ่นกินข้าวเจ้า
โอ
แต่ว่าหน้าเจ้าของหันใส่ข้าวดอ
้ ใส่ข้าวดอ
ใส่แล้วเบิดแล้ว อยู่นี่หน้าเพิ่นน่ะใส่ข้าวดอเอาใส่ข้าวเจ้าอย่างเดียว
โอ้ เจ้าเป็นผู้เฮ็ดให้เพิ่นหมดนี่เนาะปีนี้เนาะ
แม่น
ป๊าดโธ่จักไร่ก็ทั้งหมดนี่หั่น
จักละเด้อบัด
เทิงของเจ้าของอันนั้นนำ
ของข่อยน่ะ4 ไร่ของเพิ่นจักไร่ละ6บ่
โอ้ สิประมาณ10 ไร่
เมื่ออยู่บ้านพุ่นอยู่บ้านพุ่น 5ไร่
สิประมาณ10 กว่าไร่เนาะอยู่นี่เนาะ
แม่น อยู่บ้านก็สิเมื่อหยอดก็5 ไร่
โอ
ถ้าเราโทรไปบอกเขาไถให้อยู่
้ เอ้า ทันได้ไถอยู่
เป็นหน้าดินทรายอยู่หั่นน่ะ
บ่
หน้าดินทรายมันหยอดง่ายอยู่ดอก
โอ้หน้าดินทราย
เออสิเมื่อเฮ็ดสิเก็บเห็ดเพาะพร้อม
<laughs> เฮ็ดพอออกพอดีเนาะ โอ้ โอ้มันก็ได้ไวแหล้วเนาะเป็น4แถวพุ่นน่ะเนาะ
เออ เก็บไปเท่าละสี่แถว ฝั่งละสองได้สายยาง
เออ แสดงว่าให้นี่สิหมดบ่หลายเนาะ สองเต็มสองกระป๋องน่ะพอบ่
แม่นมันใส่ซองเต็มซองกระป๋องกันนั่นแหล้ว
พอเลยแม่นบ่ โอ
คิดว่าพ่อ
้ คัก
กระสอบนั่นหั่นก็สิหยอดให้เทิงหั่น
ๆ
ทีละอีกจักรอบนี่ประมาณจัก
เออ
5-6 รอบก็แล้วล่ะหั่น
โอ้เฮาหยอดนี่เฮาหยอดแต่มันแห้งๆจั่งซี้บ่
แม่นเราต้องหยอดส่ำนี้มันยังได้
คันมีน้ำแล้วเฮาหยอดบ่ได้แม่นบ่
บ่ได้ไปบ่ได้เลย
โอ้
แบบนี้มันสิงามกว่า
หมายถึงว่ามันสิบ่ลงหรือว่ามันลงมันสิสะเปะสะปะแม่นบ่
มันลงอยู่สเปะสปาเม็ดข้าวกับฟูไปทั่ว
อ๋อ
มันจะบ่ได้ผลมันต้องแห้งแบบนี้
ต้องแห้งจั่งซี้ล่ะติ
แล้วก็มันก็กบไปนำพร้อมจังซี้นะ
โอ
อีกอึดใจห้นึ่งก็แล้วล่ะ
มันมีโซ่ปั่นไปนำเนาะ
แม่นโซ่ปั่นโซ่ทางใต้ก็ โซ่ทางใต้อันล็อกหม้องเราใส่ข้าวมันก็หมุนเรื่อยๆคือคล้ายๆโรงสีเรานี่ล่ะ
โอ
มันจะหมุนหมุนหมุนไปเรื่อยคล้ายๆมันสิทำงานของมันเอาเม็ดข้าวลงมานะ
้ โอ้ ยามเติมก็เติมจั่งซี้ล่ะติ โอ้
เฮ็ดให้มันแม่ก็บ่
หัวอะไร เดี๋ยวมีไล่นิ่งมาได้ครับนี่
เต็มนี่หั่น
งาน
อ๋อ
ไล่นี่ก็เสียมีได้เลย
มันจะมีล็อกอยู่นั่น
โอ้น่าลอกเราหั่น
เจ้าก็เอาลงแล้วก็เม็ดข้าวก็ละเออ
โอ
ล็อก
้
อันนี้บ้านละเข้าบ้านละลงตอนนี้
เอ้
พอไปได้ล่องเข้าที่มันแล้วก็ปลดล็อกตอนนั้นเข้าก็ลง
โอ
ไป้ใกล้ๆ ก็สิปลดล็อกให้เบิ่ง
โอ้